สวัสดีครับพบกับผมนะครับ PGMTC นะครับผม อ่าวันนี้เราก็จะมารีวิว Minecraft กันอีกรอบนะครับ คลิปที่ผ่านไปนะผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะผมพูดจริงๆเลย ผมก็ ทำไมอ่ะไม่รู้จะถ่ายไม่รู้จะเออ อัดลงเรื่องอะไรเนี่ยนะ ก็เลยเอาเล่นๆมั่วๆแหละอะไรไม่รู้ ตอนนั้นคุณเติ้ลมาพอดีใช่ไหมเออโอเคก็คุณเติ้ล ตอนนี้ก็ยังเล่นเออไม่ใช่ ไม่ใช่ Minecraft นะ เออ Go to Beer นะ ก็ได้ตาเลเซอร์อะไรก็ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ้าตัวผมโหดนะแบบโหดเลยมีปีกมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกเออ เดี๋ยวจะแจกชื่อ ไอ พี นะ แต่มีข้อแม้ว่าต้องมีคนซับ subscribe ห้าคนพออ่ะเดี๋ยวผมจะแจก ไอ พี ไอ พี Terraria นะผม นะผม อืมอันนี้ก็จะมาทำ โอ๊ก โอ๊กนะครับ ต้น dark oak นะครับผม ก็ อ้าว อันนี้ก็ dark oak นะ ครับใบไม้อะที่มัน อืม ที่จริงผมก็ไม่รู้นะว่าทำยังไงที่มันเป็น ทำไม dark oak จริงๆแหละ เนี่ยที่มันเป็นใบสีขาวแหละ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันทำได้ยังไงนะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะ อ่ะลอง ลองเอาบล็อกนี้ดู อะไรวะอะไรไม่รู้ปลาเห็ดนั่นแหละ วางไปก่อน เว้นเว้นโอ้ เช็ดแค่ เว้นหนึ่งบล็อกพอ อ้าวเฮ้ยลืมไปจะวางทำไมวะอ๋อวางไว้มา แล้วก็ลองวางดินนี่ไปไม่รู้ว่ามันจะเป็น เออไอ้ต้นนั้นหรือเปล่านะแสงเห็นไหม แสงผมสว่างนะแป๊บนึงปรับก็ได้ ปรับตรงไหนวะตั้งค่าใช่ไหม แล้วก็ display แล้วก็ประมาณนี้
ไม่ตาย
ตอนนี้คุณเติ้ลเล่นไฟไนท์อยู่นะครับ เล่นครับเล่น อ้าววางไม่ได้ผมว่าขอแสดงความดีใจนะครับวางไม่ได้แล้วผม ไม่รู้ว่าจะทำอะไร อืมผมก็นึกว่าวางได้นะเออลงไปมันวางได้แต่เห็ดนี่มาโอ้ ที่จริงเออผมก็จะเล่นในคอมนะครับแต่ช่วงนี้ ซี พี ยู มันเน่านะครับก็กำลัง กำลัง หาตังมา หา ซี พี ยู อยู่ ไม่ได้นะครับนี่ก็ไม่ได้นะ อะไรวะ ไม่เข้าใจนะ นี่ก็ไม่เข้าใจนะทีนี้ได้ครับอืม อืมไม่รู้ว่ามันเออ อันนี้มันเป็นไฟสีขาวยังไงครับใครรู้วิธีไปเออโลกดีเอ็นหรือว่าทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับ ก็คือผมไม่มีอะไรจะทำผมพูดจริงๆก็ไม่มีอะไรทำจริง นะ
ตาย
ครับตายครับคุณตายเย่ครับ ซิลเวอร์ฟิต เออไอ มีอะไรจะพูดครับผม
ใครรู้วิธีให้เก็บต่างๆส่งมาได้
เออนะครับใครใครอยากรู้วิธี ใครอยากรู้วิธีแฮกเกม เบื้องต้นนะครับ อ่ะให้คลิปนี้นะมีไลค์สักสิบสิบไลค์พอนะเดี๋ยว แล้วเออ คลิปหน้าเราจะมาถ่ายแฮกกันนะครับถ้าคลิปต่อไปยังไม่ได้ถ่ายแฮกก็แสดงว่ากดไลค์ยังไม่ถึงสิบนะครับเอาเอาคลิปเนี้ยแหละ นะคือช่วงนี้ขาดแคลนนะครับขาดต้นทุนนะ ก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยก็ดี ก็คือไม่ไม่มีอะไรทำจริงๆอีกอย่างผมก็ไม่รู้เว็บที่ถ่าย ในตัวเครื่องอ่ะนะก็ขออภัยด้วย คือบางคนนะถามว่าเซิร์ฟเอ้เวอร์ชันนี้นะครับแตกต่างจากเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ ยังไงนะก็
เอาพ่อแล้วก่อนเถอะ
ครับผมอ่าคุณกดดีครับ นะครับก็ ถ้าสังเกตดูดีๆนะเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ ในเอ่อ Survivor นะครับเวลาเราขุดดินอะไรอย่างเงี้ยปักไฟปุ๊บเนี่ย ไฟ เขาเรียกอะไรไฟมันไม่พอครับ ไฟมันออกแค่บล็อกเดียวเนี่ยบางคนมันเขาเรียกว่าอะไรบั๊กใช่ไหม ก็ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าว่าทางเอ่อโมเจงเขาได้ เขาได้เอ่อทำการแก้ไขบั๊กนี้แล้วหรือยังผมติดอะไรวะ นะครับแต่เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดห้า ไม่มีปัญหาครับก็เหมือนกับ ศูนย์จุด เก้าจุดศูนย์ ธรรมดาครับผมก็แนะนำให้ทุกท่านมาโหลดนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ ครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ นี่มันก็จะค่อนข้างแหลกนะ คือผมไม่ค่อยรู้นะ ไอ้นี่อีกไอ้นี่อีกเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าที่จริงนะผมอยากให้มันใส่กล่อง ใส่กล่องแล้วเอออะไรได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาดู อะไรล่ะ เออ
กลัวมาก
ไม่มีอะไรครับ นั่นคืออ่ามามาดูเล่นๆนะภาคสอง
กลัวมาก
กูเล่นอะไรวะภาคสองภาค part สองนะกูเล่นอะไรวะ part สองนะครับ เพราะว่าไม่รู้ไม่รู้จะดูอะไรเล่นนะครับ นะเอ้ยไม่ไม่รู้จะเล่นอะไรไม่ไม่ใช่จะดูอะไรเล่นนะครับ พูดผิดตลอด อืมอืมอ่ะเราก็จะมาเอาสลามตัวใหญ่มาเออ
อย่างนี้คุณไปหักคนแบบนี้เหรอครับ
ฮะ
เป็นคนแบบนี้เหรอครับเอาสลาม
ไม่มีแล้วไม่ต้องไปสนนะเขามีประสบการณ์เยอะเรื่องเออพรุ่งนี้แล้วไม่ต้องไปสนหรอก นะ อาจจะได้ยินเสียงไม่ได้ยินบ้างก็ แล้วแต่ แล้วแต่
แต่ว่าไม่เอา
แล้วแต่นะ ตัวใหญ่อ่าตัวใหญ่โคตรเลยนะจังหวะนี้ ตัวใหญ่ๆหน่อยดิ
ไม่ทั่วไม่
อาจจะปะเออ
ไม่ทั่วไม่
เออไม่นะโอ้ที่ตัวใหญ่นี่มันเกิดต้านออกอ่ะ หาเรื่องอ่ะสัส เออเออใช่แป๊บหนึ่ง ผมก็ลืมนะ นี่ นี่ตัวใหญ่สุดใช่ไหม ทำรางกัน สองรางว่าจะอาจจะ สลัมอย่าพึ่งไปสลัม อะไรครับคุณเดิน
ไม่เกี่ยว
ไม่ทราบว่า วันพรุ่งนี้คนจะไปทำหมันไหม
ไม่กลัวไม่
เมีย ไอ้
อันนี้เป็นสารครับใครจะไปดูโดเรมอนไหมครับ
สลัม ครับผมก็ไปโพสต์มาได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะไม่ใช่นะผมเซ็นทรัลเวิลด์นะมันกรุงเทพใช่เปล่าวะ ไม่รู้ไม่รู้
ไว้ที่ไหนเดี๋ยวบอกอีกทีนึงครับ
ไม่ต้องบอกแล้วครับแค่อย่างนี้ไม่มีใครไปดูกับคุณแล้ว ขี้เกียจแล้วนะสลัมจะหนีเมื่อไหร่จะหนีเมื่อไหร่จะถามมาทำไมจะหนี
ไม่ปีหน้า
ใครถาม
คุยกับสลามครับ
อ๋อแล้ว พอคุณเติ้ลก็จะเป็นแนวโรคจิตนะครับผมก็ไม่ต้องไปสนใจ อ่ะตัวใหญ่จังหวะนี้อาจจะ ขึ้นลัง เกลียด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 สลัมเย่ แปดนาทีกว่าละ
เออว่าสุดลามนะ
คือผมไม่สามารถเอออัดคลิปได้เกินสิบห้านาทีแล้วเพราะว่ามันจะไม่สามารถเอาลง YouTube ได้เนื่องจากคลิปยาวเกินไปนะครับทาง YouTube เขาบอกมานะอ่ะสลามเข้าไปจังหวะเย่เข้าไปแล้วนะครับผมโอเคเราก็จะมาเล่นกับสลามชั่วคราวนะครับเพราะว่าตอนนี้ ขาดทุนนะไม่มีอะไรจะทำนะครับ เอออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะพึ่ง ชี้นะ นะค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำนะ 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 เดี๋ยวสลามหลุดแล้วแป้งมาเฟลถึงกับเฟลเลยเฮ้ยลงไปสลามมันออกมาไม่ได้หน่อยก็ขออภัย ไม่ทราบว่าพวกนี้มันทำยังไงครับไอ้พวกเนียนๆพวกเนี้ยผมไม่รู้จริงๆอ่ะ คือผมเออก็ รู้เรื่อง Minecraft บ้างนะแต่ก็ไม่รู้ถึง ผู้เชี่ยวชาญหรอก นะครับ ก็ไปดูจากคลิปของคนอื่นนะครับ เอ่ออะไรเออถ้าผมเออเกิดเออ ซี พี ยู ดีขึ้นมาผมก็จะมาใส่คลิป
นะครับ
Minecraft นะครับ ก็กับคุณเติ้ลนะครับ เจ้าเก่าเจ้าของครับ
เนี่ยเอาของบวกห้าสิบที่
ฉายาคุณเติ้ลคุณเติ้ลแฮกเกอร์นะครับ คุณเติ้ลแฮกเกมนะครับผม เพราะว่าแฮกได้เกือบทุกเกมนะครับ บนคอมก็ได้นะครับ ในคอมนะครับก็ได้ ในโทรศัพท์ก็ได้ ได้ทุกอย่างครับผม เป็นนักแฮกมืออาชีพนะครับ ใครอยาก ใครสนใจติดต่อมาสมัครรับงานกับคุณเติ้ลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม สแลช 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 พีบ้า
และพี
ดอท คอมนะครับผม
ซีเอ็นพี ซี
อะไรนะ ตีกับ เอ็น พี ซี เอาคุณใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร มันคืองานอดิเรกของเขานะสิบนาทีกว่าละ อ่ะก็ทำเล่นๆอ่ะใครไม่ดูก็ได้นะไม่ใครมีใครมาดึงหรอก นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร กับดักจะทำอะไรวะ อืม เออ ไม่มีอะไรทำแบบ ขี้เกียจทำอ่ะเข้าใจไหมคือไม่มีคือจะถ่ายคลิปอะไรผมไม่ใครจะได้เนื้อเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะอ่ะก็จะ สลัมไป ไปดิสลัม สลัมอย่าดื้อดิ พี่แกเนี่ยรู้ไหม ขี้เกียจทุบนะเขาบอกนะ ทำไงครับไม่ทราบว่าใครรู้วิธีบ้าง ฮัลโหล
แพงแพงแพง
อะไรครับ
คนแรกก็ได้มาเล่นเนี่ย
เล่นไหนครับ
มันคือมาเล่นเหรอ
เมล็ดทรายครับทรายทองที่ผมมีครับผม
หาไฟลอง
คือ ครับผมคือคุณต้องถามเรื่องโกทูเปียนะว่าเป็นแมวอะไรไม่ใช่นะ อุ้ยขี้เกียจทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเอารางค้างเอ้ยตุนต่อรางโอ้ขอบคุณครับนี่คือรางดีของผมนะครับ เราจะสปีด
ไม่มีตัวไหม
ถั่วดำ
นี่กำลังกดอยู่
ฮะขุดถั่วดำครับคุณเนื้อนับใจเย็นนะครับ เซนทรัลเวิลด์พลาซ่าอะไรไม่รู้ คือไม่มีอะไรเลยนะที่จริงเสียงผมไม่เป็นอย่างนี้นะ คือเสียงจะหล่อกว่านี้นิดนึงนะไม่นิดนึงหรอกเยอะ นะเสียงคุณเติ้ลก็จะเป็นแนวแบบชมตัวเองหน่อยนะผมก็ นั่นแหละนะคือบางคนก็รู้แล้วนะผมเคยบอกมาแล้ว
คุณดูถูกแพงคุณดูถูกแล้วแข่งชมขาย
อ๋อชมผมชมหมาครับ ไม่มีอะไร
มึงคุณจิ้มมึง
อ้าว อ้าว เดี๋ยวก็เดินเนี่ยครับอย่างนี้ เฮ้ย ไอ้สัส ไอ้ ไอ้ เออ แป๊บ
ไอ้กระเด็นเข้ากล่องแล้ว
ปาดีดับปีดับปาปีดับปีดับปาป้า แมวบะอ่า จบจบจบอะ ใครไอ้ไอ้ดักอกไอ้ดักอก คือไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะอ่ะอ่ะงั้นก็ขอจบรายการ
เฮ้ยเลิกเรียวยัง
ยังครับ จะถ่ายครับอ่าเอาคลิปหน้านะคลิปหน้าเราจะมาถ่ายเกมเทอราเทอราเรียนะครับ แล้ว อ่ะงั้นขอตัวลาคลิปนี้ก่อน งั้นก็
พูดตัวพูดตัว
งั้นก็ PGMTC นะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับคุณเติ้ลเติ้ล Channel นะครับ
เปิดตำนานเลย
อ้าว อย่า อย่าแย่งซีนนะครับ อย่าลืมนะครับเปิดตำราในเกมให้มีประโยชน์และอย่าลืมเปิดตำรานอกบ้านให้มีประโยชน์นะครับแน่ในวันนี้ PGMTC และคุณเติ้ลก็ของก็ขอตัวลาไปก่อนและในวันนี้
กินนมไม่เยอะด้วย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเล่นเทเลเรียนะ บาย